ทักทายกับพี่กุ้งเนาะ เปิดตาจ้าพี่น้องทำงานจ้าพี่จ้าตามสบายนะคะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ น้องพุ่มพวงเนาะ เอาจ้า คุณอาพุ่มพวงจ้า คุณแม่ครูก็บอกว่าเดินเอาจ้า เดินเอาเนาะ เจอกันก็ทักทายกันได้ ส่งกำลังแรงใจที่ดีให้กันนะคะ ทุกคนเนาะ กำลังแรงใจดีๆจากพี่ๆคนหล่อใจดีค่ะ ทักทายกับพี่พอเนาะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากมายเนาะ ทุกกำลังแรงใจแมวนะคะ น้องออนเนาะ แม่ครูสมปองก็สวัสดีหลานปังปอนคนสวยค่ะ มาส่งกำลังใจจากดีค่ะแม่ครูนะคะ ทักทายกันเนาะ ทักทายตอบกลับกัน ก็ได้กำลังแรงใจดีๆจากทุกคนเนาะที่เข้ามาทักทาย คอมเมนต์ <laughs> น้องรัตนาทักทายกับพี่โพนะคะ สวัสดีทักทายคุณ เอ ไอ และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของแมวสมชิดเนาะ บ๊ายบาย รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ที่มาอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันแหละ แล้วก็พูดคุยทักทายกับพี่กับน้องยืนยันตัวตนเนาะ เงียบๆ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถือฝุ่น <laughs> เข้ามาอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ทักทายกัน ส่งกำลังแรงใจที่ดีให้กันนะพี่แมว ค่ะ น้องออน ขอบคุณนะคะ ก็เช่นกันเนาะ ขอให้ผ่านไปด้วยกัน ที่มาอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันแหละ แล้วก็พูดคุยทักทายกับพี่กับน้องยืนยันตัวตนเนาะ เงียบเงียบหลานปังปอนก็สวัสดีค่ะคุณแม่ครูนะคะ น้องออนเรวดีนะคะ สวัสดีค่ะน้องออน สวัสดีค่ะพี่แมว ยินดีต้อนรับสู่บ้านปั๊มเนาะมาจูงมือ <laughs> ไปนำกันจ้ะ ของแม่ครูเป็นยังไงบ้างเอ่ย ของของหนูก็ทุกกำลังแรงใจทำให้มามีวันนี้ได้เนาะ คุณแม่ครู น้องออนเรวดีก็สวัสดีค่ะพี่จุนนะคะ ทักทายกับพี่จุนเนาะ คุณแม่ครูก็ก็ถ้าจับก็จะเด้งไปเด้งมา <laughs> ปล่อยแล้ว <laughs> หลานปังปอนก็สวัสดีคุณป้าลินนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะกำลังแรงใจดีๆจากทุกคนเนาะที่มาส่งมอบให้ น้องวิมลก็รักรักจ้ากับแม่ครูสมปองนะคะปองก็พี่จุนก็สวัสดีคุณอาปอ แม่ครูก็สวัสดีกับ น้องรินคนสวยนะคะ ก็พอดีมีเสียงรถเนาะ ผ่านหน้าบ้าน แล้วก็ขอ อนุญาตกับคุณ เอ ไอ กับพี่ๆน้องๆเนาะ ที่ขออนุญาต ขอโทษขออภัยเนาะเม้นไหนอ่านไม่ทันก็ไปแล้วแหละ <laughs> พี่กุ้งก็ทักทายน้องอ้อนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ครูซีกับน้องเปิดบ้านทักทายพี่น้องเนาะยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันตัวตนเนาะก็อยู่ที่โคราชจักราชนะคะ ยาอุดรเยอะ เดี๋ยวเอาไปฝากน้องโค อ๋อ เอาไปฝากบ้านพี่จุนเนาะ มาทักทายกันกับ แมวสมชิดนะคะ มาทักทายกับจุนทักทายนะคะ น้องอ้อนเรวดีก็สวัสดีค่ะ คุณวิมลคนน่ารักนะคะ น้องวิมลก็สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณ อาสมชิดคนสวย มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แม่ครูเนาะ ก็ <laughs> แค่สี่ สี่ห้าไร่พอได้กินกัน ไม่อยากทำเยอะ ที่สวนที่เช่นกันนะคะ กับใครน้องลินทักทายกับใคร กับน้องอ้อนเนาะ แล้วก็น้องอ้อนก็ตอบกลับสวัสดีค่ะพี่ลินคนโอ <laughs> น้องรัตนาครับผมอ๋อค่ะ ก็ เหมือนเคยได้ยินเพื่อนๆเรียกกันอยู่เนาะแต่ว่า คอมเมนต์ <laughs> น้อง รัตนาทักทายกับพี่โพนะคะแล้วก็ติดภารกิจนะคะ <laughs> ไม่ได้เปิดบ้านทักทายกับพี่กับน้องก็คิดถึงกันแหละเนาะ ก็จะคิดถึงกัน แล้วก็ที่รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านกันเร็วๆนะคะ ก็จะบายบายกันแค่นี้เนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ กับ ทักทายกับ สวัสดีจ้าเสี่ยวคนสวยกับน้องพุ่มพวงเนาะ แล้วก็น้องกังขอบคุณกำลังแรงใจดีๆนะคะ จากทุกคนเนาะ ที่เข้ามา คุณแม่ครูก็กำลังรับชมเนาะ นั่งหอบแหบๆเลยจ้าแม่ครู <laughs> น้องพุ่มพวงตอบกับแม่ครูเนาะ น่าจะเหนื่อยแหละ <laughs> สมปองก็สวัสดีคุณอารัตนาคนสวยนะคะ น้องกังระดาพรก็สวัสดีเช่นกันค่ะกับ น้องรัตนานะคะ ทักทายตอบกลับยินดีต้อนรับเนาะ ก็จะได้เวลา ทักทายกับคุณยันยงก่อนนะคะ ทุกคนเนาะก็ทักทายกันขอทักทายส่งกำลังใจให้กันเนาะ น้องรินก็ ทักทายสวัสดีพี่โพคนหล่อค่ะทักทายกันเนาะ ขอให้ผ่านไวๆนะคะ ทักทายกับหลานสาวนะคะ ทักทายกับหลานสาวเนาะ ขออนุญาตจิบน้ำสักพี่จะจอยอ๋อ <laughs> คำนี้เนาะน้องก็อ่านไม่ทันก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่จุนเนาะ ยาอุดรเยอะ เดี๋ยวเอาไปฝากน้องโคอ๋อเอาไปฝากบ้านพี่จุนเนาะ คุณสมปองก็ทักทายนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณ ก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังแรงใจเนาะ <laughs> หัวล้านโบราณ หัวล้านเตะโบราณจ้า ทักทายกันเนาะ <coughs> ปล่อยแล้วนะ ทักทาย ก็ ขอบคุณมากมาย สวัสดี ครับผมสวัสดีทักทายครับค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะส่งกำลังแรงใจให้กัน ก็ใกล้จะได้เวลา ปิดบ้านแล้วเนาะกับน้องออนเรวดีเนาะพี่จุนวีรฤทธิ์นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ทุกกำลังเราก็ติดภารกิจนะคะ <laughs> ไม่ได้เปิดบ้านทักทายกับพี่กับน้องก็คิดถึงกันเลยเนาะ ก็จะคิดถึงกัน แล้วก็พี่จุนนะคะสวัสดีจ้า หลานปังปอนก็ สวัสดีค่ะคุณนาวิมลเนาะ ทักทายกัน เราคนหล่อครับพี่โพก็ทักทายกับพี่จุนนะคะพี่ชายเราคนหล่อเนาะ ก็ทักทายกันถ่ายเวลาลง ก็มีแต่เวลาเร่งรีบ <laughs> ในแต่ละวัน ไปดำนาเป็นตาสนุกเนาะ ค่ะพี่ชาย ขอบคุณกำลังแรงใจดีๆนะคะที่มาส่งมอบให้เนาะ พี่จุนก็สวัสดีน้องออนเรวดีนะคะทักทายพ่อแม่พาทำมาแล้วก็ทำตั้งแต่ เป็นเด็กก็แหละ <laughs> สนุก ทำให้ตาคุณแม่ครูนะคะ พี่พ่อก็ สวัสดีทักทาย สวัสดีน้องก้างคนสวยค่ะพี่พ่อกันไหมเนาะ นะคะพี่ชาย ขอบคุณกำลังแรงใจดีๆนะคะที่มาส่งมอบให้เนาะ พี่จุนก็สวัสดีน้องออนเรวดีนะคะทักทายขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายมาส่งกำลังใจเนาะ สวัสดีค่ะคุณ อาพุ่มพวงคนสวยแม่ครูก็ทักทายเนาะสวัสดีค่ะคุณ อาสมชิดคนสวยมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะแม่ครูเนาะ ก็ <laughs> กันเนาะ ก็เป็นกำลังแรงใจที่ดีให้กันนะคะทุกคนเนาะ กำลังแรงใจเนาะจากพี่ๆน้องๆ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ วันนี้ก็ไปตลาดคุณยันยงเนาะยันยงสิริวงศ์ก็ทักทายก็เคยเข้ามาทักทายแล้ว ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะ คุณยันยงเนาะน้องออนก็สวัสดีกับคุณยัน <laughs> หัวล้านโบราณ หัวล้านเตะโบราณจ้า ทักทายกันเนาะ <coughs> ปล่อยแล้วนะ ยาอุดรเยอะ เดี๋ยวเอาไปฝากน้องโค อ๋อ เอาไปฝากบ้านพี่จุนเนาะ กับเห็ดเข็มเนาะ แล้วก็มีอะไร ก็เขาเรียกอะไรป้าแมวก็จำไม่ได้เลย <laughs> พี่พแสงแดด น่าจะทั่วถึงมาก <laughs> สวัสดีน้องแมวคนงามครับ สวัสดีค่ะพี่พอกันเนาะ ก็เป็นกำลังแรงใจ